ฮ่าฮ่า สวัสดีครับกระผมซินแสหมิงนะครับหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทอง หรือที่รู้จักกันในนามซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับเจ้าของ YouTube Account ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube และ Instagram ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้วอีกไม่กี่วันนะครับดาวราหูก็จะย้ายราศีแล้วนะครับย้ายจากราศีกรกฎไปอยู่ที่ราศีมิถุนในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์หรือที่รู้จักกันในตำนานกรีกว่าเทพซีอุสนะครับจะย้ายราศีจากราศีพิจิกไปสู่ราศีธนู นะครับอย่ากันนั้นเลยครับอีกไม่กี่วันนี้ก็จะถึงวันวาเลนไทน์นะครับวันแห่งความรัก นะครับและเพื่อนะครับ ให้ความสุขกับทุกๆท่านแฟนเพจทุกๆคน ซินแสหมิง จะมาเปิดดวงความรักรับวาเลนไทน์ให้กับชาวลัคนา ราศีตุลเออ <laughs> นะครับลัคนาราศีตุลเออนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลนั้นนะครับ มีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นเจ้าของบ้าน นะครับ ดาวศุกร์ตอนนี้ไปอยู่กับดาวเสาร์นะครับนะครับที่เรือนสหัชชะ เรือนที่สาม ส่วนดาวเจ้าเรือนความรักจริงๆของชาวลัคนาราศีตุลนั้นคือดาวอังคาร ดาวอังคารตอนนี้เดินเข้าเรือนเกษตรของตัวเองนะครับได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่กับดาวมนุษย์ยู ซินแสหมิงพยากรณ์ให้ชาวลัคนาราศีตุลฟังชัดๆแบบนี้ นะครับ ช่วงก่อนและหลังวาเลนไทน์ตรงนี้ครับนะครับดาวที่ผมได้เอ่ยชื่อมาทั้งหมดก็ส่งผลเต็มที่นะครับกับดวงความรักของชาวลัคนาราศีตุล ตอนนี้ดาวเจ้าตัวของชาวลัคนาตุลไปอยู่ในเรือนของ เอ่อราศีธนูไปอยู่กับดาวเสาร์บางทีตัวเราเองก็ชอบคิดอะไรแบบให้ตัวเองเครียดนะครับ นะครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับบางทีก็ชอบคิดอะไรบางอย่างให้ตัวเองเครียดจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลย นะครับเหตุผลก็เพราะว่าบางทีเราเหนื่อยเราล้านะครับดาวศุกร์ไปอยู่กับดาวเสาร์บางทีก็ชอบคิดอะไรไปในเรื่องที่มันเศร้าๆหงอยๆบางทีก็เอาเรื่องแม่งเคยทะเลาะกันตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้มาคิดไอ้เรื่องที่เขาทำเราเจ็บใจหรือว่าไอ้เรื่องที่ทำให้เราจุกจิกใจ นะครับแฟนเคยทำให้เราเองไม่พึงพอใจก็เอามาคิดให้ตัวเองทุกข์ในช่วงก่อนและหลังวาเลนไทน์ตรงนี้คุณต้องพยายามปล่อยวางนะครับเหตุผลเพราะว่าดาวอังคารนั้นนะครับ อยู่ในตำแหน่งเรือนคู่ครองได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดวงความรักของคุณโดยภาพรวมๆนั้นซินแสหมิงถือว่ายังโอเคมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่คุณจะไปคิดอะไรที่แม่งเป็นเรื่องปัญญาอ่อน เออบ้าบอคอแตกทำให้ความรักมันมีเขาเรียกว่ามันมีเอ่อความรู้สึกสงสัยมีความรู้สึกหวาดระแวงหรือว่าระแวดระวัง คุณไม่จำเป็นต้องไปคิดเรื่องอะไรพันนี้เลยเหตุผลเพราะว่าดาวทั้งหมดทั้งมวลนั้นยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สำหรับคนโสดนะครับรับวาเลนไทน์นะครับคนโสดนะครับ ดาวอังคารเดินเข้าเรือนตัวเองนะครับไปอยู่กับ ดาวมนุษย์ยูนะครับแล้วก็ การเดินทำมุมของดาวในลักษณะนี้นั้นซินแสหมิงพยากรณ์ว่าฟังให้ดีนะครับ ชาวลัคนาราศีตุล <laughs> มีโอกาสจะเจอความรักจากโลกออนไลน์ บางทีก็ไปแอบชอบเขาอยากจะทักไปหาเขาอยากจะไปคุยกับเขานี่แหละคือชาวลัคนาราศีตุลเออเออไปดูนะครับช่วงนี้แหละก่อนหลังวาเลนไทน์ตรงนี้แหละครับนะครับ จะมีเรื่องรักๆเข้ามาแต่ว่าเป็นความรักที่เกิดขึ้นจากโลกโซเชียล นะครับผมบอกเลยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีตุล ดาวเจ้าเรือนความรักไปดูกับดาวมฤตยูมีดาวอื่นๆทำมุมอยู่อีกไม่ว่าจะเป็นดาวพุธหรือดาวอะไรก็ตามดาวอาทิตย์นะครับก็จะทำให้ส่งผลแบบนี้แหละครับมีเรื่องความรักเกิดขึ้นจากโลกออนไลน์ บางคนบางคนนะครับอยู่มาตั้งนานแล้วยังไม่พบกับคู่สักทีหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีตุลจู่ๆก็เกิดไปปิ๊งปังใครเข้าๆในโลกออนไลน์แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงที่คุณอาจจะคิดจะสานสัมพันธ์ต่อแต่ซินแสหมิงติงไว้นิดนึงนะครับ ติงกันไว้แบบชัดๆนะครับว่าดาวเจ้าตัวคุณไปอยู่กับดาวเสาร์และดาวเกตในช่วงจังหวะก่อนและหลังวาเลนไทน์ตรงนี้ก็ต้องดูให้รอบคอบครับนะครับอย่าไปเอาอารมณ์เอาความปรารถนาความใคร่เป็นที่ตั้งเดี๋ยวปัญหาจะตามมาผมบอกว่าให้แยกแยะให้ดูให้ดีนะครับชาวลัคนาราศีตุลนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่ามีโอกาสจะเจอความรักจากโลกออนไลน์ นะครับแล้วคนที่คุณไปเจอนั้นเป็นไปได้ว่าเขาเพิ่งจะ broken heart หรือมีปัญหาเรื่องความรักมาแล้วก็มาเจอคุณพอดีฉะนั้นมันจะเป็นอย่างไรต่อไปคุณก็ดูเอาละกันครับว่าดาวมันเดินแบบเนี้ยนะครับผมดูแล้วคุณ จะเอาจริงกับมันทีเดียว นะครับแต่ก็บอกไว้นิดนึงนะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้บ้างดาวเจ้าตัวนะครับไปอยู่กับดาวเสาร์นะครับบางทีแล้วเราเพิ่งรู้จักเขาไม่นานแต่แทบจะบอกว่าโอ้โหเข้าไปอยากจะเจอเขาทุกวันอยากที่จะไปใกล้ชิดกับเขาจะเป็นอย่างนี้ทั้งผู้หญิงผู้ชายครับสำหรับคนที่โสดอยู่ที่เป็นชาวลัคนาราศีตุล ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วซินแสหมิงบอกไปแล้วนะครับช่วงนี้ให้พยายามสลัดเรื่องจุกจิกเรื่องงี่เง่าปัญญาอ่อนออกไปนะครับอย่าให้มันมาทำลายบรรยากาศแห่งความรักในช่วงวาเลนไทน์ตรงนี้นะครับ <laughs> ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุล มีความสุขทุกท่านคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมหวังนะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการไปก่อนสวัสดีครับ